ดีลลับส่วนลดรถใหม่ดูคลิปนี้ก่อนได้เห็นก่อนได้ก่อนใครค่ะ ปกติแล้วคันนี้ 389,000 แต่ถ้าเกิดว่าใครดูตอนนี้ ขณะที่ช่างเพิ่งเอามาจอดเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวได้ลดไปเลยค่ะ 369 จบจบออก 9 บาทผ่อน 6,000 ตลอดสัญญากับนาวาร่าหน้าใหม่หน้านี้ค่ะ หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยนาวาร่าก็นาวาร่าผ่อน 6,000 ก็ดูธรรมดา แต่นี่คือหน้าใหม่ปี 2022 ใหม่ปะล่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือเขาเช็คให้หมดแล้วพี่ช่างเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ไปดูข้างในกันว่าสวยขนาดไหน เบาะเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่เบาะที่เป็นเบาะผ้าอีกต่อไปสำหรับ NP 300 และยังมีหน้าจอระบบสัมผัสค่ะ สามารถกดได้จึ๊บๆแบบนี้เลย ดึงกุญแจออกค่ะ แล้วเสียงจะไม่ติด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 มันคือระบบเตือนถ้าเราลืมกุญแจไว้ในรถแล้วไม่ปิดประตู กระบะแคปเปิดได้ที่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นนาวาร่า NP 300 ด้วยการมีแอร์หลัง ให้คุณชุ่มฉ่ำนะคะ ในขณะเดินทางได้เลย ไมล์น้อยจัด ไมล์น้อยมาก กระบะแคปที่ใหม่ใหม่ปี 2022 สีดำคันนี้นะ อย่าลืมออก 9 บาทผ่อน 6,000 369 เท่านั้นจาก 389 ดีลลับที่ไม่เคยบอกใคร แต่บอกคุณก่อนทักบ้านเขียวมาเลยค่ะ @rnr999 นะ